อ้าว เฮ้ย <laughs> ผมขอไปเดนะ
เลย
ได้ได้ได้จัดไปจัดไปครับน้อง โอเคฮะ ผมเพิ่งเปิดคลิปมาแล้วก็ <laughs> เขาขอแต่แต่เริ่มเลยว่ะ โอเค ผมขอ President ได้ President เมื่อกี้ไอ้ขาวใช่ไหมโอเค ไอ้ไอ้ขาว ออกไปเลย มา ลืมซื้อของด้วยก่อนเข้ามาในเกม เออแต่ไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยมีหมวกนะครับผม
เดี๋ยวผมจะลงเป็นคลิป short ไปก่อนให้ทุกคนได้รู้จักกับพวกเขาครับผม เพราะว่า
ผมกดผิด
นี่เป็นคนที่ ไม่สิ ไอ้นี่เป็นเพื่อนของเขา ซึ่งเขาตามมากับไอ้นี่ ซึ่งคนที่ได้ของแบบครบสมบูรณ์คนที่สองในประวัติศาสตร์ของช่องผมก็คือไอ้นี่แหละ นุบหนึ่งครับผม ส่วนคนที่ได้ของครบเป็นอันที่สามของประวัติศาสตร์ช่องผมก็คือฟิชคนนี้
นุบวันนุบวัน
ซึ่งถ้าเกิดเป็น username ไม่ได้อ่านว่าฟิชแบบตัว
น่าจะชอบเล่นหมวก
I เป็นตัว L แทน
อุ๊ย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 
เออ เปิดเสียงสักหน่อยดีกว่า
อู้เจ็บเลย
ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพลงก็ดังเกิน เราจะฆ่าเหรอ
โอเคครับ
อุ้ย
เรามาฆ่าเอารอกันเถอะ
ครบมาแล้วใช่ไหม
ระหว่างทางไปเรื่อย
เฮ้ย ไม่ครบว่ะ ไม่ครบไม่ครบ
โอ้มันปีน
ไม่โอ้ยโอ้ย
มันปีนมันปีน
มันปีนแล้ว แล้วไงต่อ มัน มันตายหมดแล้วใช่ไหม
น่าจะหมดแล้วอ่ะ
หมดแล้ว หมดแล้ว เออว่ะ เป้าหมายในคลิปนี้เอาเป็นอะไรดีวะ เออ เอาเป็นอะไรดี คิดหน่อยดิ ชนะเกมไหม
อื
<laughs> เออเป้าหมายเบสิก
ม
ที่ยากสุดแล้ว
โอเคมันไม่มีอะไรจะทำอ่ะ
ไม่ใช่ไม่มี มีเยอะแล้วแหละ ในเกมเนี้ย
นี่ไงนี่ไงนี่เอาเอาศพเทสลาไปขาย
โอ้ย กูไม่ทำนะ กูบอกไว้ก่อน
อุ้ย
หมูบ้านะ เหลืออะไร
เจอหมู่บ้านพอดี
เอ้ย ลืมไปไม่ได้ซื้อปืนมา สวยแล้วไง ค่อยๆเดิน แบบไม่วิ่ง แต่จ้วง จ้วงอีกรอบ
โอเคตายแล้วครับเดี๋ยวมาดูในนี้ก่อนของ
โอ้ยเจ็บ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  เฮ้ย ไอคนที่มันอยู่ในบ้านหลังนั้นน่ะ
ดาบชังคูด
มันมีดาบชังคูด้วยเหรอ <laughs> เอาตรงๆนะผมเป็นคนที่เล่นเก่งมากแล้วนะ แต่มันจะมีปัญหาอยู่ตรงปุ่มแค่นั้นเลย
ทำไงอ่ะ
บร เพิ่งรู้ตัวลืมอัดคลิป
ไม่มีอะไร
บร
อ๋อนี่ไง
โอเค มา เมื่อกี้ฉากอย่างฮา แต่ลืมกดอัดบ้าน่ะ
เดี๋ยวนะ
อะไร
เฮ้ย
เฮ้ย อะไร
ฟิตมันเข้าไปข้างในได้ไงอ่ะ
เอิ่ม เหมือนเราจะเจอ pro player นะ
รู้แบบรู้จริงๆเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Pro player ที่เรียกว่าโปรแบบโปรจริง
Bro shut the fuck up เหมือนเราจะเจอ pro player ขั้นสูงนะครับผม จังหวะนี้
ๆไม่แน่อาจจะเจอความบักนะ
<laughs> หรือเขาทำ wall hop วะ
ไม่น่าใช่นะมันทำมันทำกับเกมนี้ไม่ได้นะ
ไม่ แต่เราสามารถปีนตรงไม้ได้นะ
อ้าวใช่เหรอ
ไม่เชื่อเองก็ลองยืนตรงขอบไม้ดิมันปีนได้นะเนี่ย
โอเค
อ๋อใช่ใช่ใช่เราปีนได้โอ้
มันเปิดแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่โปรแบบที่เราคิด แต่หมายถึง pro player แบบจริง แต่เราหมายถึง pro player แบบจริงๆเลย
มนุษย์หมาป่าเอาน้องหนึ่งตก
เออ แล้วน้องหนึ่งอยู่ไหน
น้อง
แล้วแล้ว
น้องหนึ่งมาแล้วน้องหนึ่งมาแล้ว
เห็นน้องหนึ่งมาแล้ว แล้ว แล้ว แล้วน้อง เออ น้องฟิตอยู่ไหน ฟิต ฟิตมานี่
น้องไปอยู่ข้างบน
ฟิต bro
โอ้น้องฟิตรอตรงนั้นน้องฟิต
come on baby ยิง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  เออ ฉลาดมาก แล้วขึ้นมาดิ bro come on bro เข้าไปช่วยดิไป แต่ แต่ แต่ถ้าช่วยผมก็ตายอยู่ดี เดี๋ยวเราถึงเช้าแล้วเราไปฮิวกัน
น้องฟิต
เอ้ย อย่าเพิ่งไป
โอ้ยน้องฟิตหมดกระสุนหมดกระสุนไปแพ็คหนึ่งก็เพราะน้องแล้วตายสองด้วยโอ้
รอเช้าก่อนเว้ย ไปเฟนช่วยกันตีหน่อย
เอ๊ะเอ๊ะผมลืมไปผมเล่นซับสิบเดือนนี่แหละ
อย่างน้อยๆเราก็ต้องได้เชื้อเพลิงว่ะ ช่วยกันตีหน่อย ช่วยกันตีหน่อย
เปิดมัน
เฮ้ย เช้าแล้วปะ
ช้าแล้ว
โอเค โอเค นี่ เออ ไม่มีก่อน ไม่มีหลัง ชุบใครได้ ชุบใครได้ ชุบให้หมด แต่ถ้าเกิดชุบไม่ได้ก็ต้องชุบให้ได้ในชาตินี้ คุกไหม
จอดแล้วจอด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 
<laughs> เอ้ย เดี๋ยวนะพวกนาย
จอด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 บอกให้จอดเลยโอ้ยเอาเหรอโอ้ย
อ้าว
เอาแล้ว
ปุ่มกระโดดอยู่ไหน
บักเหรอตายหมดแล้วเอารอละมันตายหมดแล้ว
เอ่อ help my brother
โอเคครับตอนนี้เรามาเจอคุกแล้วครับผมแล้วคนจะกลับทำไม
ช่วยหน่อย อ่า ขาวขาวขาว ขาวขาวขาว
ว่าไง
มานี่หน่อย
ว่าไงดำ
เออ เออ
โอเค
ช่วยหน่อยได้ไหม
ช่วยอะไรอ่ะ
เฮ้ย เออว่ะ รีเซ็ตก็ได้ เอิ่ม โอ้ เป็นมุมมองคนที่หนึ่งอีกเยี่ยม
เออ
What the fuck เฮ้ย มึง ผมเพิ่งตายเลย
อ้าว
เฮ้ย โอเค ปุ่มกระโดดกลับมาแล้ว
อุ้ยเต็มเลยอ่ะอุ้ยเหมือนกลัวกลัวจังเลยอ่ะ
เออ เออ เผลอกด เอ้ย
มานี่แล้วมาชุบผม
เออแต่ bandage เราเหลือแค่อันเดียวนะบอกไว้ก่อน
รู้แล้วมาชุบแล้วจะกดเปิดทำไมน้องขาวไม่ใช่ดิ
ก็เขาหา bandage ไง
น้องฟรี
อย่า reset อีกเด็ดขาด เพราะไม่มี bandage เหลือแล้ว
คือเบอเออว่ะเรามีเกาะนี่ว่ะ
เออ กดไม่ติด
โอ้โหคุณดำครับดำดำดำครูติดเต็มตัวเลย
<laughs> ขอหน่อยแล้วกัน ถือว่าเป็นการตอบแทนที่ชุบชีวิตให้เนาะ หายใจลึกๆ
ว้า ลืมเอาลืมเอาไอ้เฝ้าดิสคอร์ดเก็บ
อุ้ย เกือบไปแล้ว โอเค let's go
โอ้ยน้องฟิตจะดึงทำไมน้องฟิต
เอ่อ อะไรนะ
น้องฟิตเขาดึงดาบ
แล้วได้เกิดเรา เออ เราแอบอยู่ข้างในนี้ได้ปะ เราจะโดนเป่าหัวกระจุยไหม
ไม่รู้ว่าน้องดิ
เออ โดน โดนแน่ โดนแน่ เอ่อ แล้ว เอ่อ มันบอสมายัง
มาเร็ว
อยู่ไหน
อยู่อยู่กับน้องฟิตอ่ะ
ถ้าจะไม่ มันชื่อกอริแอกใช่ไหม เออ
ใช่
อุ้ย
ผมกำลังพี่มาตีพี่มาตีไอไอตัวไอตัวข้างหลังให้หน่อย
โบ
เออ
อุ้ย เอ้ยบอสกอริแอกเดินมาหาเหรอ
โอ้แตกหมดนี่แหละผมว่าผมว่าตายหมดนี่แหละโอ้ดึงดาบต่อโอ้มันยิงทะลุเลยอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ดึงเอง เดี๋ยวถ้าเกิดเองดึงเผื่อมันจะหายอะ เผื่อมันจะบั๊กหาย ชีวิต
ว้าเราจบไปแล้ว
โอเค โอเค I will play again later.
บลูอะไรเงี้ยน้องฟิตก็ไม่เคยเล่นนี่ไง
Because my mythic egg on <laughs> because mythic egg on stock เอ้ยเด็ก
โอ้ โอเคครับ
Gen Z
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องขาวด้วยนะครับผมให้กับช่องน้องขาวของผม
อ่าให้กับช่องดำด้วยนะ ตามนั้นเลยนะครับผม
ใช่ครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้บ๊ายบายครับ
ผมก็แจกเวลาแล้วไปแล้วนะ
ท่านผู้ชมทุกคน
บ๊ายบาย